สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตรเด่นล่าง ประจำงวดวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้อาจารย์จะตามสูตรเด่นล่างนะคะ ของงวดที่แล้วที่มันเข้าอยู่นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวเลขกันว่างวดนี้จะได้เลขอะไรนะคะ ตัวแนวทางของตัวสูตรนะคะท่านผู้ชม จะใช้หลักแสนบวกหลักหมื่นบวกหลักพันบวกหนึ่งคงที่มีค่าเท่ากับ x บวกหนึ่งแล้วก็บวกสองมีทั้งหมดสามตัวนะคะ ในสูตรนี้จะต้องมีการบวกหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งคงที่ทุกงวดเลยเนาะเดี๋ยวอาจารย์จะใส่สีที่เป็นเลขหนึ่งนะคะเอาไว้ทุกงวดเลย ต่อมานะคะเรามาดูตัวสูตรนะคะ แสนนะคะคือเลขแปด หมื่นเลขสี่พันเลขห้าแล้วก็บวกกับหนึ่งนะคะงวดที่ออกห้าแปดนะ สำหรับงวดนี้เราก็จะ เอ่อย้อนไปหนึ่งงวด เริ่มตั้งแต่งวดที่ออกหนึ่งสี่เนาะ เราทำการบวกกันนะคะแปดกับสี่เป็นสิบสอง สองบวกห้าเป็นเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดได้แปดเก้าหนึ่งออกมาที่ห้าแปดนี่นะคะสองตัวนี้ ตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นก็คือ เลขแปด จะอยู่ที่หลักหน่วยนะคะ งวดที่สองเนาะ ตรงห้าแปด แสนหนึ่งหมื่นห้านะคะพันเจ็ดบวกหนึ่งสิบสองสิบสามสิบสี่ได้สี่ สี่นะคะบวกหนึ่งเป็นห้าบวกสองเป็นเจ็ดออกมาที่สี่เจ็ด สูตรนี้นะคะเข้าได้ ถึงสองตัวเลยนะคะ สี่เจ็ดนั่นก็คืออ่ะสิบหน่วยแล้วกันเนาะ สิบหน่วย อันนี้มาถึงสองตัวเลยนะคะงวดที่สองนี่ แสดงว่ามาได้สองตัวนะคะ สี่กับเจ็ด นะคะ ต่อมางวดที่สามเลย หลักแสน แปดนะคะหมื่นหนึ่งพัน เลขสองบวกกับหนึ่งนี่ก็เป็นสิบสิบสอง สองเราบวกหนึ่งเป็นสามบวกสองเป็นห้าออกมาที่เก้าสอง อันนี้ก็มาที่หน่วย เดี๋ยวไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ หน่วย หน่วยหน่วยหน่วยเนาะต่อมางวดที่สี่นะคะ หลักแสนเลขสอง หมื่นอ่ะเก้าพัน เอ่อเลขเจ็ดนะคะแล้วก็หนึ่งคงที่อาจารย์ดูฝั่งซ้ายมือให้ด้วยนะคะว่าเดี๋ยว แกะสูตรมาค่ะอันนี้เป็นสูตรเก่านะคะท่านผู้ชม ไม่ใช่สูตรใหม่นะไม่ใช่สูตรสำหรับงวดนี้นะงวดที่แล้วอาจารย์ก็วางสูตรนี้ไปให้นะคะ อาจารย์กำลังตามให้อยู่นะคะว่ามันจะได้เลขอะไรเนาะ เอ่อการวางสูตรและก็สอนนี่สำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็ตอนนี้เป็น เก้ากับเก้าก็เป็นสิบแปด สิบเก้าเลยนะคะบวกหนึ่งคงที่เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบแล้วศูนย์บวกสองได้สองออกแปดศูนย์ เข้าที่ศูนย์ หน่วยนะคะที่งวดที่แล้วอาจารย์เขียนหน่วยหน่วยหน่วยไว้ให้เนาะ เลขศูนย์ ทำเสร็จก็ลงให้เลยนะคะเนี่ย อันนี้สำหรับของเล่มใหม่เนาะ เวลาเราเปิดไปเปิดมาเราจะได้เห็นบ่อยๆแล้วก็ได้ จำตัวเลขได้นะคะ ต่อมานะตรงแปดศูนย์ แสนก็คือเลขห้านะ หมื่นเก้า พันเลขศูนย์นะคะก็คือเอาสามตัวใกล้ๆกันลักษณะแบบนี้นะนะคะ ห้าเก้าศูนย์ตัวใกล้ๆกันนี้นะคะ มาตั้งแล้วก็บวกกับหนึ่งก็เป็นสิบห้านะคะหมดนี้เป็นสิบห้า ห้าบวกหนึ่ง เป็นหกแล้วบวกสองเป็นแปด ออกมาห้าห้าที่อาจารย์บอกงวดที่แล้วเนาะจะเอาไว้ใครจะไว้ที่สิบก็ได้ไว้ที่หน่วยก็ได้นะ นะ ในที่นี้อาจารย์จะลองใส่ไว้ที่หน่วยเนาะที่หน่วย งวดที่แล้วก็เดาถูกนะ เอาไว้ที่สิบก็มาจริงๆเนาะ เดี๋ยวลองดู งวดนี้จะไปต่อหรือเปล่านะคะ เพราะมันเป็นสูตรแค่สามหลักมีโอกาสเข้าแล้วก็มีโอกาสหลุด ถ้าเราไปทำตัวสูตรอื่นๆแล้วเราเจอก็อาจจะมาได้นะ แต่ถ้าเราไม่เจอเลยก็อาจจะหลุดนะคะ ถึงห้าห้าแล้วนะ ต่อมาแสนสี่ สี่หนึ่งเจ็ดนะคะ สามตัวใกล้ๆกันเลย สี่หนึ่งเจ็ด ตรงนี้เนาะ ดูหน่อย สี่หนึ่งเจ็ด ตรงที่ออกห้าห้านี่ค่ะ เอา สี่หนึ่งเจ็ด มาตั้งเลย แล้วก็บวกกับหนึ่งคงที่ สี่กับเจ็ดเป็นสิบเอ็ด สิบสอง แล้วก็สิบสาม ได้สามบวกหนึ่งเป็นสี่ แล้วก็บวกสองเป็นหก ออกที่เจ็ดสาม ตรงนี้หน่วยนะคะ ต่อมา งวดที่เจ็ดเนาะ ตรงที่ออกเจ็ดสาม ศูนย์สองห้านะคะ ศูนย์สองห้า สามตัวใกล้ๆกัน ตรงนี้เลย ศูนย์สองห้าบวกหนึ่งเป็น อันนี้เจ็ดเป็นแปดนะคะ แปดบวกหนึ่งเป็นเก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด นี่ค่ะ เก้าเก้า ที่ว่าเหมือนงวดที่ออกห้าห้านี่นะคะ ห้าห้า แต่ตัวที่เป็น เลขเก้านี้นะคะ จะไว้ที่สิบก็ได้ที่หน่วยก็ได้ แต่ในที่นี้อาจารย์จะวางไว้ที่หน่วยแล้วกันตัวไหนก็ได้นะ ขอให้มันมันมาแบบนี้ค่ะ ต่อมาเนาะ งวดที่แปด ตรงที่ออกเก้าเก้า ศูนย์แปดเจ็ดนะคะ สามตัว ตรงนี้เก้าเก้า อันนี้ก็ศูนย์แปดเจ็ด แล้วก็บวกกับเจ็ด เจ็ดกับแปด เจ็ดกับหนึ่งเป็นแปด แล้วก็บวกกับแปดก็เป็นสิบหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด และบวกสองเป็นเก้านะ ตัวนี้เจ็ดหนึ่งนะคะ อันนี้จะโยกมาที่สิบอ่ะก็แสดงว่ามันก็แบบสิบหน่วยได้เนาะ สมมติว่าอันนี้ก็สิบ ถ้าดูจังหวะการโยก สิบเว้น อ๋อ มันไม่เว้นสองนะ เว้นหนึ่ง สิบหน่วย สิบหน่วย อ่ะ ต่อมางวดที่ออกหกห้า หกห้าเนาะ เรามาดูตรงเลขหลักแสน แสนหมื่นพันเนาะ สามตัวใกล้ๆกันก็คือ เก้าแปดสี่ ตรงที่ออกเจ็ดหนึ่งนี่นะคะ เก้าแปดสี่บวกหนึ่ง อันนี้เก้ากับหนึ่งเป็นสิบ แปดกับสี่ก็เป็นสิบสอง สองมาตั้งแล้วบวกหนึ่ง แล้วก็บวกสอง ออกที่หกห้านะคะ ตัวนี้ก็ที่หน่วยค่ะ นะ มาโยกมาสิบครั้งเดียวนอกนั้นหน่วยยาวเลยเนาะ ยาวแล้วตอนนี้มางวดที่แล้วเนี่ยเรามองเห็นตัวเลขแล้วนะคะ อาจารย์ก็ไม่นึกว่ามันจะมาทั้งสิบทั้งหน่วยแบบเบิ้ลเหมือนงวดที่ออกห้าห้ากับเก้าเก้า เราก็นึกว่ามันจะมาตัวเดียวนะคะ ตัวเดียวแล้วว่าไปจับกับหลักหน่วยที่เราทำได้นะคะ ต่อมาตัวหลักแสน แสนหมื่นพันเนาะเอาสามตัวก็ตรงนี้เลยนะแปดสี่แล้วก็สาม แปดสี่สามมาตั้ง บวกกัน อันนี้เป็นสิบสองกับสามเป็นห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดและบวกสองเป็นเก้านะคะ เก้าเก้านะคะ ตามจริงแล้วแนวของมันเนี่ย ถ้าเป็นแบบนี้ลักษณะนี้มัน มันจะชอบมาที่หน่วยนะคะสูตรเนี้ย ชอบมาที่หน่วยนะมี ถ้าตามหลักที่เราเขียนนี่ถ้าจะหนีไปที่สิบนะงวดนี้งวดเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ดอกจันไว้เฉพาะงวดนี้นะที่หนีไปสิบนอกนั้นมันจะมาที่หน่วยหมดทุกงวดเลยเนาะหมดหมดหน่วยหมดทุกงวดงวดนะแต่ทีนี้เมื่องวดที่แล้วเนี่ย เราทำหลักสิบได้ที่เก้านะคะ อาจารย์ก็คิดว่ามันจะมาเหมือนงวดที่งวดที่แปดอะที่เป็นหลักสิบไปที่เลขเจ็ดเนี่ยนะคะ อันนี้ก็นึกว่าหลักสิบไปที่เลขเก้าโหมาทั้ง สิบแล้วก็หน่วยเลยนะคะ สิบเก้าแล้วทางของอันนี้ส่วนใหญ่มันก็จะหน่วยมันก็เลยเป็นเก้าเก้าเลยนะท่านผู้ชม ผมไม่อยากเชื่อนะ ออกไปเมื่อสองงวดนี่เอง มาอีกแล้วนะเก้าเก้า ช่วงนี้ต้องระวังเลขเก้าเลยเนาะท่านผู้ชมทั้งบนทั้งล่างเลยนะ ต่อมาเนาะงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนะคะ หนึ่งมิถุนายน เรามาดูสามตัวข้างหน้า นะแสนหมื่นพันนะ นี่เก้าเก้าของงวดนี้นะอันเก้าศูนย์สามใช่ไหมเนี่ยหนึ่งสามสองเอาสามตัวนี้แหละ เออมาทำการบวกกัน สามก็สองเป็นห้าบวกหนึ่งเป็นหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดเนาะตัวแรกได้เลขเจ็ด อาจารย์จะบวกที่หนึ่งแล้วก็บวกสองแบบเหมือนเดิมนะคะก็เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดแล้วก็บวกสองเป็นสิบ อ่าทั้งทั้งสามตัวนี้นะตามหลักความจริงนะถ้าไม่ติดตัวดับดับตัวไหนอาจารย์ก็ว่ามันก็สวยทุกตัวเนาะ ตัวที่เราทำไปสูตรเด่นล่างนะคะแบบสองตัวมาตัวใช่ไหม เดี๋ยวอาจารย์เขียนด้วย ด้วยไอ้นี้ให้ดีกว่าปากกาเนาะ ปากกานะคะเป็นตัวเด่นนะคะอันนี้ก็เด่นเหมือนกัน เอ่อแบบสองตัวมาตัวนะคะเราได้ที่หกใช่ไหมกับเจ็ดนะคะท่านผู้ชม อ่าถ้าหกเอาอยู่นะคะ ถ้าหกเอาอยู่จริงเนาะ เลขเจ็ดเนี่ยมันก็จะชนนะคะตัวนี้เลย มีอยู่นะคะ เลขเจ็ด แล้วหลักสิบนะคะที่เราทำได้เลขแปด เออแล้วก็สำรองที่สองกับศูนย์นะเพราะฉะนั้นเลขแปดนี่ก็สวยนะคะท่านผู้ชมเลขศูนย์ก็ถ้าใครไม่ชอบแนวเลขแปดเลขศูนย์ก็ได้เหมือนกันนะ แต่ตัวอาจารย์เองก็สำหรับงวดนี้นะคะจะสู้ไปที่เลขแปด เหตุผลเพราะว่าทำ ทำหลักสิบล่างนะคะท่านผู้ชมหลากหลายสูตรมากเลยเนาะเหมือนอย่างงวดที่แล้วที่อาจารย์ลองเปรียบเทียบดูนะคะเพราะว่าได้ที่เป็นเลขเก้าเนี่ยก็มามากตัวที่สุดเลยที่ทำได้จากทุกสูตรเลยนะคะ เหมือนกันทำนองเดียวกันเลขหกเลขเจ็ดแล้วก็เลขเก้าจนจนกระทั่งถึงเลขเจ็ดอันนี้ประมาณนี้เนาะ นี่ค่ะเจ็ดเก้าเจ็ดหก แล้วก็เก้างวดนี้ด้วยนะคะล้วนแล้วแต่เป็นตัวเลขที่มาจำนวนมากๆที่เราเช็คออกมาได้นะคะงวดนี้ก็เหมือนกันนะถ้าอาจารย์เช็คทั้งหมดนี่ หลักสิบทุกตัวเลยตั้งแต่ศูนย์นะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเนี่ยสิบสิบตัวเนี่ยตัวที่มามากที่สุดก็คือเลขแปดนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวลองมาเทียบค่าดูจากสูตรอื่นๆด้วยเนาะเพราะว่า อันนี้เราก็เพิ่งจะเริ่มเรียนมาวันนี้นะคะเข้าสู่ใน วันที่ สี่แล้วนะคะท่านผู้ชมหนึ่งสองสามเนาะวันนี้วันที่สี่แล้วที่เราเรียนกันนะ อาจารย์อาจจะเรียน ถึงวันนี้นะคะที่มากที่สุดนะ เออ เขาเรียกอะไรคะเลขล่างเนาะวันพรุ่งนี้อาจจะเปลี่ยนไปเรียนบนบ้างนะคะท่านผู้ชมสลับกันบ้างเนาะ นะคะ อันนี้ถ้าตัวเจ็ดเนี่ยมันชนนะคะถ้ามันมาแล้วแปดก็ชน ศูนย์เนี่ยไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่สำหรับงวดนี้นะแต่มันก็มาได้นะคะท่านผู้ชมยังไม่เจอที่จะติดดับตัวไหนเนาะเดี๋ยวลองดูไปเรื่อยๆก่อนมีอะไร เพิ่มเติมนะที่เป็น ส่วนสำคัญอาจารย์จะรีบแจ้งให้ทันทีนะคะจะรีบ ลงคลิปให้ทันทีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแนวทางตรงเนี้ย มันมันไปแค่ตัวสิบนะ งวดเดียวนะคะอาจารย์ว่าน่ามีหน่วยอยู่ในนี้ด้วยเนาะ หน่วยอยู่ในนี้ด้วยจะเป็นเลขเจ็ดนี้หรือเปล่าคะท่านผู้ชม ถ้าเราให้แปดนะคะเป็นสิบ เจ็ดเนี่ยเป็นหน่วยก็อาจจะเป็น ตัวเลขนะคะงวดนี้เนาะ อาจารย์เขียนไว้ตรงนี้นะคะประมาณนี้อยู่ในกรอบเหมือนกันเนาะแปด แปดเจ็ดนะคะชุดเดียวเลยเนาะเดี๋ยวเราไปเช็คตรงอื่นด้วยตอนนี้นะคะณเวลานี้นะคะอาจารย์เล็งเห็นว่าน่าจะ นี่ค่ะแปดเจ็ดหรือเปล่าคะท่านผู้ชม อันนี้คือแต้มห้าเนาะแต้มห้า แต้มอาจารย์ก็เดี๋ยวค่อยลงอีกทีนึงนะ เราหาเด่นก่อนดีกว่าเด่นกับเด่นแล้วก็ปักหลักนะที่เป็นตัวเลขเลยแล้วเราก็เสี่ยงเลยส่วนในแนวทางของการเป็นตัวแต้มนั้นเดี๋ยวอาจารย์จะไปจับจากแต้มอีกทีหนึ่งว่ามีแต้มอะไรบ้างแล้วก็มีเลขอะไรที่บวกกันได้แต้มบ้างแล้วดูซิว่ามันในในในตัวที่เราบวกแต้มมันมีเลขเหล่านี้อยู่ไหมคะ คู่ชุดเลยนะคะแปดเจ็ดนะชุดนี้ อาจารย์ชวนคุยเพื่อให้มันแห้งนะคะ จะใส่สีให้เนาะตัวนี้ค่ะ ถ้าหกกับเจ็ดมาเดินต่ออาจารย์ก็ว่าน่าจะเป็นเลขเจ็ดนะคะ ก็จะเป็นเจ็ดตัวนี้นะแล้วก็แปดปักหลักสิบเนาะ แล้วเราเราจับเป็นคู่นะ เพราะแนวของสูตรนี้นะ มันมาหลักหน่วยทุกงวดเลยนะ ยกเว้นงวดที่แปดนะคะ ที่ออกเจ็ดหนึ่งนั้นย้ายไปอยู่ที่หลักสิบ แล้วมันก็ยังคงมีหลักสิบผสมอยู่นะคะ หลายหลายงวดอยู่นะคะ อย่างเช่น อ่ะนี่ค่ะ อย่างสี่เจ็ดเนี่ยเห็นไหมคะสี่เจ็ดเนี่ย อ่ะมาได้ห้าห้าอย่างเงี้ย หลักสิบ ถ้าเราถือว่ามันคือหลักสิบก็คือหลักสิบ นะเนี่ยเก้าเก้านี่ค่ะ ตามนี้เลยเนาะ เพราะฉะนั้นตัวแรกนะคะสำหรับงวดนี้ที่เราทำได้นะคะ ก็คือ แปดเจ็ดเลยนะคะท่านผู้ชม นี่ก็คือเลขแปดกับตัวนี้กับเลขเจ็ดตัวนี้แหละนะคะ เอาคลิปนี้เนาะเดี๋ยวอาจารย์จะให้แคปหน้าจอนะคะ ตัวเล็กจังเนาะมองไม่เห็นเลยใช่ไหมคะ อืมประมาณนี้แหละ อ่าแคปหน้าจอแล้วนะคะ อาจารย์จะ อ่าปิดคลิปนะคะ มาที่งวดนี้เลยเนาะงวดที่ออกเก้าเก้านะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะ ลงสู่แต้มต่อเลยแล้วกันเนาะเราจะได้ทราบว่ามันมีเลขเหล่านี้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวลงแต้มเสร็จแล้วอาจารย์จะปักหลักหน่วยล่างให้อีกหนึ่งคลิปนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกัน พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ